คุณผู้ชมคะ ดอกพลัมและดอกซากุระในสวนถูกน้ำแข็งปกคลุม กลีบดอก เกสรดอกไม้ กิ่งก้าน ถูกห่อหุ้มด้วยน้ำแข็งแผ่นบางๆ ซ้อนกันเป็นชั้นๆ งดงามราวกับคริสตัล แผงตาข่ายที่อยู่ด้านข้างก็ถูกน้ำแข็งเกาะเป็นแผ่นใหญ่ราวกับตาข่ายดักฝันคริสตัล นักท่องเที่ยวตื่นเต้นมากที่ได้เห็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์เช่นนี้ ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ช่างเป็นทัศนียภาพที่สวยงามมากจริงๆฟาร์มอู่หลิงได้รับอิทธิพลจากการแผ่รังสีความเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิติดลบ ศูนย์จุดหก องศาเซลเซียส ทำให้น้ำแข็งเกาะตัว และย้อยลงมาจากซุ้มสวนดอกวิสทีเรีย และค่อยๆหยดลงมาทีละหยด ภายใต้แสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมา ช้างฟังฉีรองผู้อำนวยการฟาร์มอู่หลิงกล่าวว่า เพื่อป้องกันไม่ให้ท่อรดน้ำต้นไม้แข็งตัวกลายเป็นน้ำแข็ง จึงเปิดระบบไว้ตั้งแต่เมื่อคืน และอิทธิพลจากการแผ่รังสีความเย็นเมื่ออุณหภูมิลดต่ำลงในตอนเช้า จึงทำให้ทุกคนมีโอกาสได้ชมปรากฏการณ์ดอกไม้น้ำแข็งที่งดงามและหายากนี้ เจนนรีตันตาราทีมข่าว อาร์ Rti Thai ภาคภาษาไทยรายงาน